บทที่100ปีต่อมา บนเตียงไม้ในห้องนอนที่ไร้ระเบียบ ปวดหัวมาก เรายังมีชีวิตอยู่ ความคิดที่สับสนของเย่เทียนค่อยๆชัดเจนขึ้น ความทรงจำของชีวิตก่อนหน้านี้ค่อยๆปรากฏขึ้นภายในใจของเขาในขณะเดียวกันความทรงจำอันใหม่เอี่ยมก็หลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณของเย่เทียน นี่เราข้ามเวลามา เย่เทียนยิ้มแย่แย่ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของเด็กหนุ่มที่มีชื่อและนามสกุลเดียวกับเขา ตัวเขานั้นมาจากปี 2019 แต่ตอนนี้เป็นปี 2119 แล้วกล่าวอีกในหนึ่งเขาข้ามเวลามาถึงอีก100ปีต่อมา ยุคหลัง100ปีนี้เรียกอีกอย่างว่ายุคแห่งพลังหรือที่เรียกว่ายุคแห่งพรสวรรค์ เรื่องราวของศตวรรษนี้ค่อยๆปรากฏขึ้นในใจของเย่เทียนทีละน้อย เมื่อต้นปี 2019 รอยแยกมิติจำนวนมากปรากฏขึ้นบนโลก สัตว์ร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนหลั่งไหลออกมาจากรอยแยกมิตินี้ ตั้งแต่นั้นมาเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ได้อยู่ส่วนบนสุดของห่วงโซ่อาหารอีกต่อไป พวกเราอยู่ภายใต้พลังอันน่าสะพรึงกลัวของสัตว์ร้าย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายเหล่านั้น มนุษย์พยายามทำลายพวกมันด้วยอาวุธร้อนทุกชนิดที่มี แต่พวกเขาก็ต้องล้มเหลวเพราะสสารลึกลับปรากฏขึ้นภายใต้สวรรค์และปฐพี ซึ่งต่อมาถูกเรียกขานว่า ปราณหยวน มันได้ทำลายโครงสร้างของอาวุธร้อนทำให้ไม่สามารถใช้งานได้และแม้แต่อาวุธร้ายแรง อย่างระเบิดนิวเคลียร์ยังกลายเป็นเพียงเศษเหล็ก นับตั้งแต่นั้นมนุษยชาติก็เข้าสู่ยุคของอาวุธเย็น มนุษย์ผู้อ่อนแอที่พึ่งพาอาวุธเย็นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสัตว์ร้าย โชคดีสัตว์ร้ายกลุ่มแรกๆที่ออกมาจากรอยแยกเป็นสัตว์ร้ายระดับต่ำ ซึ่งทำให้มนุษยชาติมีโอกาสรอดชีวิต หลังจากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์มากมาย พวกเขาพบว่าสสารลึกลับที่เกิดขึ้นใหม่บนโลกนั้น มนุษยชาติสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ ดังนั้นอาชีพใหม่จึงเกิดขึ้น นักรบ นักรบคือผู้ฝึกร่างกายดูดซับปราณหยวนทำลายขีดจำกัดของร่างกายบรรลุเป็นจอมยุทธ ในเวลาเดียวกันพรสวรรค์ของมนุษย์ก็ได้เริ่มตื่นขึ้น ผู้คนเพียงแค่หยิบมือที่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะ พรสวรรค์ในการบ่มเพาะจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของคนคนนั้นในอนาคต นอกเหนือจากพรสวรรค์ในด้านการบ่มเพาะแล้ว ยังมีพรสวรรค์พิเศษในด้านอื่นๆ เช่นพรสวรรค์ด้านทักษะดาบ พรสวรรค์ด้านเปลวเพลิง พรสวรรค์นำแข็งและอื่นๆอีกมากมาย ด้วยพรสวรรค์ที่ตื่นขึ้นนี้ของนักรบ มนุษย์จึงสามารถต่อที่จะกรกับสัตว์ร้ายได้ แต่ดินแดนส่วนใหญ่บนโลกถูกยึดครองโดยสัตว์ร้าย มีเพียงส่วนเล็กๆที่มนุษย์ยึดคืนกลับมาแล้วสร้างฐานเพื่อความอยู่รอด สิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวขวัญคือ โลกปัจจุบันมีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้านี้หลายเท่า ดูเหมือนนะว่าภายใต้อิทธิพลของปราณหยวน มันทำให้ดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงนี้ขยายตัวขึ้นหลายร้อยเท่า ปราณหยวนพรสวรรค์สัตว์ร้ายโลกนี้ยอดเยี่ยมนัก เย่เทียนสูดหายใจเข้าลึกพร้อมเสยยิ้ม บางทีการข้ามเวลามาของเราอาจเป็นเรื่องดีก็ได้ แต่ไม่นานใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นหนักอึ้ง รอยแยกมิติปรากฏขึ้นพลังปราณปรากฏออกมาในเวลาไล่เลี่ยงกัน ผู้คนหนึ่งในหมื่นสามารถปลุกพรสวรรค์ของตนให้ตื่นขึ้นได้ แต่ในขณะนั้นร่างกายของมนุษย์อ่อนแอเกินไป การปลุกพรสวรรค์จึงไม่ใช่เรื่องดี มันเป็นภัยพิบัติด้วยเหตุที่ว่าร่างกายของมนุษย์ไม่แข็งแกร่งพอ การปลุกพรสวรรค์มันจึงเป็นการรนหาที่ตายตามตำราที่บันทึกไว้เหตุการณ์ครั้งนั้นมนุษย์จำนวนมากร่างกายถูกทำลายเพราะไม่สามารถรองรับพลังอันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากการปลุกพรสวรรค์ได้ บางคนต้องตายบ้างก็พิการ เย่เทียนยิ้มอย่างขมขื่นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ดูเหมือนนะว่าเจ้าของร่างคนก่อนจะปลุกพรสวรรค์ให้ตื่นขึ้น ร่างกายนี้ไม่อาจทานทนพลังได้จึงต้องจบชีวิตลง ด้วยความทรงจำเย่เทียนมั่นใจว่าก่อนหน้านี้เจ้าของร่างได้ดูดซับพลังลมปราณมาโดยตลอด แต่เขายังคงจบชีวิตเพราะเรื่องนี้ นี่ ร่างนี้ปลุกพรสวรรค์อะไรกันแน่ถึงทำให้ต้องตายแม้ว่ามนุษย์เมื่อ100 ปีก่อนจะปลุกพรสวรรค์ขึ้นมาอย่างกระทันหัน แต่เพราะร่างกายพวกเขาในตอนนั้นยังไม่ชินกับพลัง พวกเขาจึงประสบชะตากรรมที่น่าอนาถต่างกับตอนนี้ที่มีวิธีทำให้สามารถทานทนต่อพลังที่เกิดจากการปลุกพรสวรรค์ได้ หรือว่าพรสวรรค์ที่เราปลุกขึ้นมา มีพลังถึงขั้นที่ท้าทายสวรรค์ น่าเสียดายที่เราข้ามเวลามาจนไม่อาจบอกได้ว่าพรสวรรค์นั้นคืออะไร เย่เทียนคิดอย่างเสียดาย หลังจากเรียบเรียงและประสานความทรงจำจากชาติที่แล้วและยุคสมัยนี้เรียบร้อย เย่เทียนก็ค่อยๆซำรอวจร่างกายปัจจุบันของเขาอย่างช้าๆ ร่างกายนี้อายุเพียง 15 ปีซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นฝึกฝนบ่มเพาะพลัง ก่อนอายุ 15 ปีร่างกายจะยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะฝึกฝน เว้นเสียแต่ว่าตระกูลใหญ่บางตระกูลจะใช้สมบัติล้ำค่าบางอย่างเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของร่างกาย จึงทำให้สามารถฝึกฝนได้ก่อนอายุ อาจกล่าวได้ว่าอายุ 15 ปีเป็นช่วงเวลาทองแห่งการเริ่มฝึกฝน หากปล่อยอายุล่วงเลยไปถึง 20 ปีแล้วค่อยฝึกฝนแม้ว่าจะมีพรสวรรค์ระดับสูงแต่ความสำเร็จในอนาคตก็จะถูกจำกัด โชคดีที่เราไม่อยู่ในร่างชายชรา มิฉะนั้นคงต้องแย่แน่ๆ เดี๋ยว สีหน้าของเย่เทียนพลันเปลี่ยนไป ในที่สุดเขาก็นึกขึ้นได้ว่าพรสวรรค์ของร่างนี้ย่ำแย่มาก มันคือพรสวรรค์ระดับอ่อนแอ ในยุคนี้พรสวรรค์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการฝึกฝน พรสวรรค์ในการฝึกฝนจะไล่เรียงจากระดับต่ำไปสูง จากต่ำสุดคือพรสวรรค์ระดับอ่อนแอ พรสวรรค์ระดับรอง พรสวรรค์ระดับเริ่มต้น พรสวรรค์ระดับกลาง และพรสวรรค์ระดับสูงกล่าวกันว่ามีพรสวรรค์ที่เหนือกว่าระดับสูง แต่นั่นเป็นความลับที่เย่เทียนมีสิทธิจะรู้ได้ ใครก็ตามที่มีอายุครบ 15 ปีสามารถซื้อหินพรสวรรค์เพื่อนำมาตรวจสอบพรสวรรค์ของตนได้ แต่จะตรวจสอบได้เฉพาะพรสวรรค์ในการบ่มเพาะเท่านั้น หากเป็นพรสวรรค์อื่นๆต้องใช้หินพรสวรรค์แบบพิเศษ หลังจากอายุครบ 15 ปีเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากจึงรีบซื้อหินพรสวรรค์มาตรวจสอบพรสวรรค์ในห้องของตน แต่เมื่อพบว่าตนนั้นมีพรสวรรค์ที่อ่อนแอ มันทำให้เขาทั้งหมดหวังและโกรธจัดจนชอคอตายไปในที่สุด นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เย่เทียนข้ามเวลามาอยู่ในร่างนี้ มารดามารเถอะไอเราก็คิดว่าตายเพราะร่างนี้รับพลังมหาศาลไม่ไหว ที่ไหนได้เขากลับชอคอตายเมื่อรู้ว่าตนนั้นมีพรสวรรค์ระดับอ่อนแอ แต่ก็พอเข้าใจได้เพราะนี่เป็นพรสวรรค์ในการฝึกฝนที่ไร้ประโยชน์ที่สุด แม้แต่การได้เป็นนักสู้ก็ยังได้หวัง เย่เทียนในตอนนี้ก็รู้สึกหมดหวังเช่นเดียวกับเจ้าของร่างคนเก่า ผู้ฝึกยุทธเป็นคนพิเศษที่ผู้คนเรียกขานกันในเส้นทางแห่งการฝึกฝน แต่ในความจริงแล้วผู้ฝึกยุทธไม่ใช่ระดับที่แท้จริง ระดับของผู้ฝึกยุทธนับว่าเป็นระดับแรกเท่านั้น ด้วยกำลัง 1,000 จินก็สามารถกลายเป็นผู้ฝึกยุทธได้ แต่การที่จะเป็นนักสู้ได้นั้นข้อจำกัดขั้นต่ำก็คือต้องมีพรสวรรค์ระดับรอง พรสวรรค์รองคือพรสวรรค์ที่สูงกว่าพรสวรรค์ระดับอ่อนแอหนึ่งขั้น แต่ตลอดชีวิตของคนผู้นั้นแทบจะไม่มีทางก้าวข้ามระดับจอมยุทธ แต่โดยรวมแล้วพรสวรรค์ระดับรองอย่างน้อยก็มีความหวังอยู่บ้าง เมื่อกลายเป็นจอมยุทธขั้นเริ่มต้น แม้แต่จอมยุทธช่วงต้นก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญเหนือกว่าสามัญชนแล้ว แต่กับเขาที่มีพรสวรรค์ระดับอ่อนแอนั้นช่างน่าอึดอัดใจ การบ่มเพาะของเขาต้องหยุดที่ผู้ฝึกยุทธไปตลอดชีวิต นี่เป็นข้อจำกัดด้านพรสวรรค์ หากสามารถเปลี่ยนพรสวรรค์ได้ก็คงจะดี เย่เทียนคิดปลอบใจตัวเอง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น พี่ชายพี่อยู่ข้างในหรือเปล่า เสียงของหญิงสาวที่อ่อนเยาว์ดังมาจากนอกประตู เย่เทียนรู้ว่ามันเป็นเสียงน้องสาวของเขาเย่อยู่ซึ่งอายุ 13 ปี เย่เทียนเปิดประตูและได้พบกับเด็กสาวหน้าตาน่ารักเหมือนตุ๊กตาพอร์เซเลนยืนอยู่หน้าประตู พี่ชายพรสวรรค์ของพี่เป็นอย่างไรบ้าง เย่หยูถามด้วยความสงสัย พรสวรรค์คือความลับของทุกคนเว้นเสียแต่ว่าจะเป็นญาติสนิทหรือคนในครอบครัว หากเป็นคนอื่นถามมันก็เป็นเรื่องเสียมารยาทอย่างร้ายแรง เพราะมันคือสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้ผู้อื่นรับรู้ ยกตัวอย่างเช่นคนที่มีพรสวรรค์สูงหากคนอื่นรู้ถึงพรสวรรค์ที่มีเฉพาะตัว ไม่แน่ว่าอาจจะนำพาไปสู่การถูกลอบสังหารได้ ในโลกนี้ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถถามเกี่ยวกับพรสวรรค์ของคนอื่นได้ อย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่ได้กล่าวโทษน้องสาวของตน เสี่ยวหยูพรสวรรค์ของพี่นั้นดีมากในอนาคตพี่จะต้องกลายเป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เย่เทียนจ้องเขมองอไปยังเสี่ยวหยูและยิ้มเล็กน้อย แต่รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความขมขื่น แต่ในวินาทีถัดมารูม่านตาของเขาหดเล็กลงด้วยความตื่นตระหนก ภาพเสมือนจริงปรากฏขึ้นบนจอประสาทตาของเขา มนุษย์เย่หยู พรสวรรค์ในการฝึกฝน ระดับรอง พรสวรรค์น้ำแข็ง ระดับเริ่มต้น ยังไม่ตื่นขึ้น